สวัสดีค่ะ วันนี้ Paseeja มา เดินเล่นในสวนทุเรียนค่ะ
ว้าว
มาเดินดูดอกทุเรียน เดินดูลูกทุเรียน
น่าดู นี่แหละ นี่
ดอกทุเรียนก็โตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อบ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 
เดินเล่นในสวนทุเรียนค่ะ มังคุดก็มี แต่มังคุดยังไม่ออกดอก
สภา คุณยายคะ
เจ้าของสวนทุเรียนค่ะ
คุณยาย
ค่ะ
หนูบอกว่าหนูไม่ถ่ายรูปไงยายรู้หนูเป็นเจ้าของสวนทำไมอ่ะ แล้วก็เขียนยายเป็นแมวเลย
ลูกทุเรียน
คุณยาย
ค่ะ
พูดหนูเป็นเจ้าของสวนทำไมหนูชอบเป็นชาวนานะ หนูตียาย ยาย ตี เนี่ย
ดูลูกทุเรียนค่ะ
รักตัวรักเหรอ สวยมาก เย้
หนูอย่าทำลูก อย่าทำ ยายจะถ่ายดอกทุเรียน
เดี๋ยวพูดหนูไม่จะขอตัวได้หนูเอาเดี๋ยวไปหลอกยายเลย จะเสีย เข็ม คุณยาย
มีทุเรียนแล้วค่ะ
จันนะ
กระดุม ทุเรียนพันกระดุม
ยาวเลย
ทุเรียนมีลูกแล้ว มะเขือพวงก็โตขึ้นเรื่อยๆค่ะ มะเขือพวง วันนี้มาเดินเล่นในสวนค่ะ ลมแรงหน่อยค่ะ เห็นดอกทุเรียนแล้วภูมิใจ หนูอย่าทำ อู้เจ็บ ยายเจ็บ
ยายขอยายถ่ายรูปหนูได้ไหม
ยายไม่ได้ถ่าย
ถ้าเห็นยายว่าหนูเป็นเจ้าของเนี่ย
ยายถ่ายดอกทุเรียนไว้ให้เพื่อนๆดู
เย้ นี่หนูถือลิปปีศาจนะ ยาย ยายขา คุณยาย
ค่ะ
ทีนี้หนูไปแล้วค่ะหนูถืออะไรปีศาจไปด้วย
ค่ะ ดอกทุเรียนค่ะ เจ้าของสวนน้อย อีกไม่นานเราก็จะได้เห็นดอกมังคุดค่ะ
ยาย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ Paseejaทำคลิปให้ดูใหม่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด
หนูชอบอันนี้
ไลค์กด แชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ